สามโคกเรดิโอ
คุณหมอครับ เส้นเลือดในสมองโป่งพอง แล้วมันเกี่ยวกับอะไรกับหัวใจอ่ะ
คุณหมอ
ตอบยากมากเลยอะ
ก็จะตอบอยู่ไม่ใช่เหรอ
ไม่รู้ก็บอกไม่รู้
เออไม่รู้ แต่ว่าได้ไปรีวิวมาเมื่อช่วงเร็วๆนี้
เออ
รีวิวอะไรอ่ะ
ก็รีวิวดูว่ามันเอ๊ะเกี่ยวอะไรเราก็สงสัยเหมือนกัน
อ้าวหมอไม่รู้หรอนึกว่าเป็นโรคปกติหรืออะไรที่มันแบบเจอได้
คือไม่ใช่เรื่องที่หมอ อี เอ็น ที จะรู้
อ๋อ
ใช่
ว่าไม่ใช่หมอ อี เอ็น ที แล้วหมอฉุกเฉินนะครับ
เออหมอฉุกเฉินนะ
ใน
เอาจริงๆคนที่น่าจะรู้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นศัลยกรรมประสาทนะ
คือสมองเป็นโรคเกี่ยวกับสมอง
เส้นเลือดโป่งพองใช่ไหมของสมองใช่ใช่เป็นโรคเป็นโรคที่จริงๆเจอได้บ่อยเหมือนกันนะ ก็คือจะบอกว่า จะบอกว่าจริงๆก็เคยเจอคนไข้เยอะเหมือนกัน อืมเส้นเลือดโป่งพองนี้
เจอเจอง่ายคือหมายถึงว่าไม่ไม่ได้เป็นโรคที่แปลกอะไรอย่างนั้น
คือเจอได้เจอได้บ่อยๆเลย
เจอได้แต่ว่าถือว่าเป็นระเบิดเวลา
เราไม่รู้ว่าจะแตกเมื่อไหร่
แล้ว
ใช่
ประเด็นคือ
ไม่มีอาการด้วย
เออ
ไม่มี
ทุก
ไม่มีสัญญาณเตือน
ใช่มันมันก็จะเป็นหลอดเลือดที่แบบว่าปกตินี่แหละเพราะพอพอเหมือนแบบบางทีไอ้ผนังของหลอดเลือดที่มันบางทีมันอ่อนแอเออแล้วมันทนแรงดัน มาเรื่อยๆเรื่อยๆมันก็จะแบบโป่งขึ้นโป่งขึ้นได้
ผนังบางลงอ่ะ
ผนังบางลง
ลง
หรือบางทีก็จะเป็นมันจะเป็นเอ่อกระเปาะของของหลอดเลือดตั้งแต่เกิดก็ได้ แต่ทีเนี้ยมันเป็นระเบิดเวลาเพราะว่า อยู่ดีๆไม่ได้ไม่ได้เกิดอะไรขึ้นใครจะเอาหัวไปซีทีเล่นวะ
ใช่ โดยเฉพาะถ้าเกิดคนที่อายุไม่ได้มากเนาะเช่นประมาณสักสามสิบสี่สิบอย่างเงี้ยเนาะก็ไม่รู้ก็ไม่ได้ก็ไม่ได้สแกน
ก็ใช้ชีวิตปกติ
คือหมายหมายถึงว่ามันอาจจะเกิดจากเป็นลักษณะ อ่าแต่แรกเลยว่าไอไอตรงเนี้ยเส้นเลือดไม่ได้วิ่งเป็นเส้นตรง มีลักษณะเป็นเป็นปูดออกมาเป็นกระเปาะออกมา
ใช่
อาจจะเกิดตั้งแต่ตั้งแต่แรกหรืออาจจะ
นี่คือตั้งแต่กำเนิดก็มี เงี้ยเหรอ
มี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 จริงๆมีได้มีได้หลายสาเหตุแหละ
คือคือถ้าพูดแบบขู่หน้ากูหน่อย เราทุกคนอาจจะมีก็ได้ แต่เราไม่ได้ไปสแกนสมองเล่น
ใช่
ว่าเอ้ยคุณมีหรือเปล่า
จะสแกนเพื่อ
ใช่
ใช่ไหมแต่ก็คือถ้าคนอายุเยอะหน่อยก็คืออาจจะเข้าการรักษา
จะบอกว่าจริงๆสแกนปกติก็อาจจะไม่เจอด้วย ต้องไปสแกนเพื่อที่จะดูเส้นเลือดจริง
โดยเฉพาะ
หรือไม่งั้นก็ต้องไปทำเอ็กซเรย์แม่เหล็ก
แสดงว่าอย่างนั้นการตรวจสุขภาพประจำปีก็อาจจะทำให้เรา
ๆไม่เจอหรอกไม่เจอหรอก
ผมไม่มีใครไปจับ เอ็ม อาร์ ไอ สมองเล่นอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่นั่น
แพงด้วย
ประเด็นเลย
นั่นหมายถึงว่าถ้า มันแค่เป็นกระเปาะปูดขึ้นมาเนี่ย แล้วเลือดไหลเวียนอะไรปกติมันก็ไม่มีอาการอะไรเลย
ก็ไม่มีอะไรเลย
ส่วนใหญ่จะไม่มีอาการอะไรเลยบางคนนะบางคนถึงจะมียกตัวอย่างเช่นที่มาหานี่นี่ <laughs> ก็คือที่มาหานี่ก็คือมีมีเสียงจากเสียงการไหลของเลือดที่มันผิดปกติ
อ๋อได้ยิน
ได้ยินเลยเหรอ
ได้ยินวูบวูบวูบ
คือได้ยินจากในหูออกมา
ใช่ใช่
ว่ามันมีตุ๊บตุ๊บบึ๊บบึ๊บบางอย่าง
อย่าลืมไปฟัง อี พี เสียงในหูนะครับ
เสียงในหูใช่อันนี้เป็นอันอันเดียวที่เป็นเสียงในหูได้แล้วก็อันเป็นอันเดียวที่ ก็เคยเจอจริงๆอะไรประมาณนี้
แล้วมันมีแบบประเภทที่ว่าไปกดเบียด แล้วทำให้แบบเกิด รู้สึกมีสัมผัสประหลาดหรือว่า
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
ได้ยินได้ยินเสียงแว่ว
ส่วนใหญ่จะไม่มีเพราะว่ามันเป็นหลอดเลือดนิ่มๆมันจะไม่ไปกดอะไรนอกจากแบบว่ามันเป็นแมสที่ใหญ่มาก
มันมันไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้นอ่ะ
คือดันไม่เหมือนเนื้องอกอีกเพราะเนื้องอกจะชัด
มันไม่ใช่เนื้องอก
เนื้องอกมันจะใหญ่เนาะแต่อันนี้มันจะแบบแค่โป่งออกมา
เพราะเส้นเลือดสมองเราก็เล็กๆแล้ว
ใช่
ก็เปาะนิดนึง
แล้วเส้นเลือดคือมันนุ่มนิ่มอยู่แล้ว
ใช่
ลักษณะเหมือนเหมือนแบบลูกโป่งหรืออะไรบางอย่างที่เราบีบแล้วมัน
นึกลักษณะคล้ายๆองุ่น เออ
ใช่เหมือนองุ่นดีกว่าที่เพิ่งกินเข้าไปเมื่อกี้
คือมันโตแต่มันยังมีขอบเขตมันอยู่
ก็แข็งกันนะถ้าเป็นองุ่น
ก็นิ่มนะ
ซึ่งว่าเปลือกมัน
แข็งมาก
ฟอกเปลือกก็ยังยืดหยุ่นได้อยู่อ่ะ
อ๋อ
ก็คืออาจจากหลอดเลือดตรงๆเนี่ยมันกลายเป็นว่าอาจจะมีกระเปาะบางอย่างที่ทำให้มันไหลขึ้นไปแล้วมันไปดันผนังมันก็ตรงนั้นก็จะ
เป่งเออมันเป่งอะไรไม่รู้ว่าไง
อ่ะ
แล้วไม่เกี่ยวกับหัวใจยังไงอ่ะ
เออ วันหนึ่งก็แตกโป๊ะ
เห็นไหมแต่เป็นคนถามเองจริงด้วย
ก็คือวันหนึ่งอยู่
ก็ก็ถ้ามันไม่แตกเนี่ยมันก็ไม่มีผลอะไรกับ
เกิดอะไรขึ้นก็อยู่อย่างนั้นไปอะไรเงี้ยเออ
แต่มันก็จะวันหนึ่งก็คืออาจจะแตก
ถ้าแตกก็คือ bye bye
ถ้าเกิดเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เออมันเกิดอะไรทำไมมันสมองอ่ะเราเราสมองมันเส้นเลือดในสมองมันน่าจะเล็กๆป่ะ
ปัญหาก็คือเลือดออกเนี่ยจริงๆเลือดออก จริงๆเส้นเลือดเนี่ยแค่นิดเดียวเลือดก็ออกเยอะเนาะเหมือนถ้าเกิดเราเหมือนเราเคยคุยไปตอนน้ำเลือดกำเดาไหล
เออเออเออ
เออถ้าเกิดว่าเส้นเส้นเลือดแดงเนี่ยมันมีแรงปั๊มมาจากหัวใจใช่ไหม มันก็จะปริมาณเลือดที่ออกเนี่ยก็จะปริมาณออกเยอะ
บังเอิญว่าไอ้กระเปาะเส้นเลือดที่มันผิดปกติเนี่ยมันมักจะเกิดกับหลอดเลือดแดง ในสะโพก
โอ้มันมีแรงดัน
แล้วแรงดันอีกต่างหาก
ใช่
แล้วทีนี้พอมันโป๊ะ เข้าไปเนี่ยก็คือ
แป๊บเดียวมันก็เต็มแล้วอะ
เลือดมันก็จะออกข้างใน
ถ้านึกสภาพเหมือนประปาในบ้านคือถ้าท่อน้ำทิ้งแตกมันก็แค่จะซึมซึมตามการใช้แต่ถ้ามันเป็นท่อหลักปั๊มแตกปุ๊บมันก็อัด
ใช่ใช่มันก็ปี๊ดออกมาใช่ไหม
แล้วทีนี้ก็ด้วยแรงดันทั้งหมดที่ที่ดันเลือดออกมาอยู่ในบริเวณอันจำกัดด้วยกะโหลกเนี่ย มันก็ดันเต้าหู้ ใช่ปะ
ก็ดันเนื้อสมอง
เนื้อสมองที่มันเป็นเต้าหู้
เราคุยเนาะว่าหัวใจบีบตัวครั้งนึงมันฉีดเลือดไปทางร่างกายแต่อันนี้บนกลายเป็นมีทางออกปุ๊บ
ใช่ มีทางรั่ว
ทางเข้าแต่ไม่มีทางออก
ไปเลย
รวดมันก็เต็มไปหมด
คือเหมือนว่าตอนนี้มันโป๊ะปุ๊บก็แป๊บเดียวร่วงเลยดิถ้าอย่างนั้น
ก็ไม่นาน
ไม่นาน
หลักนาทีหลักชั่วโมง
น่าจะไม่ถึงชั่วโมงนะ
แล้วก็กลายเป็นว่าหัวใจหยุดเต้นเพราะมันไม่มีของเหลวเข้าไปให้มันถูกปะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่อ่ะมันมันก็คือสมองเนี่ยมันก็เป็นนะใช่ใช่
ตาย
สมอง
ปัญหา
คือสมองมันเป็นมันเป็น control ใช่ป่ะมันเป็น controller คือเวลาที่เอ่อมันมีมันมี mass ที่มันไม่ควรจะอยู่ในสมองอย่างเงี้ยมันก็จะไปเบียดเนื้อสมอง
อ่า
โห
อ่าก็คือเลือดเลือดที่มันปั๊บปุ๊บมันจะอาจจากตอนแรกกระเป๋อเล็กๆสมมติประมาณนิ้วก้อย
อ่า อ่า
แล้วมันระเบิดปุ๊บเป็นถุงเลือดเลยพูดง่าย
ลงไปใน
กลายเป็นถุงเลือด
ในถุงที่ใส่ซุปเต้าหู้อยู่อะ
ๆเออ
อ่าแล้วทีนี้คือคือกะโหลกเราเนี่ยมันขยายไม่ได้อีกแล้วถูกป่ะ
อ่าเลือดก็จะไปเบียด
มันก็จะไปเบียดเนื้อสมองทีนี้คือคือถ้าสมมติว่าปริมาณไม่มากนักเนี่ยก็เนื้อสมองมันก็อ่าอาจจะยังไม่ไม่อะไรอาจจะแบบมีอาการเหมือนสโตรกก็คือ ปากเบี้ยว
พูดไม่
เป็นซีกนึงพูดไม่ชัดอ่าแต่ถ้าสมมติว่าปริมาณมันเยอะมากเนี่ยก็คือมันก็จะเบียดเนื้อสมองดันลงมาใน เอ่อเคยเห็นเคยเห็นหัวกะโหลกไหมที่ข้างใต้อ่ะมันจะมีมันจะมีที่สำหรับเสียบคออยู่
มีรูใหญ่
อืม
มันมันจะมีรูหนึ่ง เอ่อถ้าหากว่ามีมีมีแมสที่อยู่ในกะโหลกที่มันมันมันใหญ่พอสมควรอ่ะมันจะดันสมองรุดลงมาในในรูนี้ได้
สมองเลยเหรอเอาก้อนๆลงมาเหรอ
ๆใช่
เดินออกมาในไขสันหลัง
ใช่เพราะสมองมันก็เหมือนเป็นปูใช่ไหมล่ะ
คือต้องไหลลงมาหลังคอโอ้โห
ต้องไหลลงมา
เพราะว่ามันเป็นรูเดียวที่มันมีทางออกเลือดมัน
ใช่แต่มัน มันมันจะไหลไม่ออกนะมันก็มันโดนดันจนแบบ
แต่ก็คือ
แบน
คือคือมันไม่ใช่มันไม่ใช่พรวดออกมาทั้งก้อนนะแต่หมายถึงว่าเอ่อ
เอออ่ะปลิ้นปลิ้น
ปลิ้น
อ่า
สมองบางส่วนมันจะปลิ้นวืดลงมาทางทางรูเงี้ย
ทำไมทำไมมันไม่เลือก
จากแรงดันจากข้างบน
ทำไมมันไม่เลือกที่จะเป็นเลือดออกมาทำไมมันเป็นแบบ
มันไม่มี
ม้วน
เพราะว่าเลือดมันไม่มีทางออกเพราะว่าเลือดมันอยู่มันอยู่ท่ามกลางเนื้อสมอง
ทางออก
อ๋อ
ก็คือมันระเบิดจากตรงกลางเลือดมันก็จะดันเนื้อสมองออกด้านนอก
ใช่แล้วก็ดันออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
แล้วสมองเอ้ยแล้วก็หลงด้วย
ตอนตอนนี้คือ คนคนที่เกิดอาการเนี้ยเขาเขาเป็นไง <laughs> ตอนที่ถูกดัน
ก็ร่วงลงไปเลย
คือคือร่วงแล้วใช่ไหม
ตอนแรกมันอาจจะแบบปวดหัวก่อนตื้อตื้อ
เออ
ๆปวดหัวปวดหัวแบบแรงมากเลยใช่ไหมปวดหัวมาก
สักพักหนึ่งก็จะแบบว่า แรงมากด้วย
แบบโอ้ยไม่ไหวแล้ว
เพราะมันสเตรชไอตัวที่มันกระหายเยื่อหุ้มสมองอะ
เออเออ
ก็จะปวดหัวมาก
หมอเวลาเวลาเวลาเราปวดเราปวดตรงเยื่อหุ้มข้างนอก
ระเบิดเลย
ใช่มันจะเป็นใช่ไหมมัน
เพราะข้างในเราไม่มีเส้นประสาทอะไร
ใช่ไหมมันมีคำนิยามก็คือแบบเพน
เขาเรียกว่า
ปวดมากที่สุดเลยนะเจอชื่อ
เขาเรียกว่า Thunder Class คือบอกว่าเหมือนแบบปวดที่สุดในชีวิตเท่าที่เคยปวดมา
แล้วอยู่ดีๆก็เป็นขึ้นมาทันทีโดยไม่ทราบสาเหตุ
โป๊ะ อาจจะแบบมีคนแบบตบหัวแรงๆ
แต่พวกนี้ก็จะแบบว่าแต่พวกนี้แสดงว่าเลือดมันจะซึมเข้าไปในในในเอ่อช่องเยื่อหุ้มสมองด้วย
ปวดแบบ
ครับ
อ่า
แต่นั่นคือ
ว่ามันเต็มไปหมดแล้ว
อันนั้นคือในช่วงแรกๆเนาะแต่ว่าช่วงมากกว่านั้นก็คือแต่เลือดไม่ออกไง
อ่า คือถ้าหากว่า แต่ถ้าหากว่าเนื้อสมองโดนเบียดเยอะขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งมันมันปลิ้นฟลุปออกมานี่ก็คือ จากบริเวณที่โดนปลิ้นเนี่ยบังเอิญว่ามันเป็นเป็นตรงบริเวณก้านสมองก้านสมองมันจะเป็นศูนย์ที่ควบคุมเรื่องของการหายใจด้วย
อืม
ก็จะหมดสติไปเลย
ใช่ก็คือคือ
อันนี้คือน็อกเลย
เอา
ใช่ก็จะทำให้แบบหายใจไม่ได้
ไม่หายใจ
ก็คือคือจริงๆคือเวลาที่มันมันออกมา เอ่อในสมองแล้วมันมันเบียดจนกระทั่งมันเริ่มมันเริ่มปลิ้นแล้วเนี่ยคือพวกเนี้ยคือคือความความรู้สติเนี่ยคือแทบจะหายหมดแล้ว
อืม
แสดงว่าเหมือนเราแบบไปทุบห้อง controller
อืม
เลย
อืม
เหมือนนะเหมือนหม้อแตกในห้องแล้วก็น้ำท่วม
มันทำเลยให้ เออเลยทำให้ฟังก์ชันอื่นๆมันฟังก์ชันไม่ได้อีกแล้ว
ทุกอย่าง
อืม แล้วก็คือมันก็จะอุดมไปด้วยเอ่อเรียกว่าอะไรอ่ะมันเป็น reflex ของร่างกายคือ ระบบการตอบสนองอ่ะ
พัง
กลไกพังหมด
เซนเซอร์ต่างๆอยู่ในนั้น
เซนเซอร์ทั้งหมด ซึ่งก็รวมรวมถึงเซนเซอร์ของหัวใจด้วย
ใช่
ก็
นอกนอกไปจากนี้เนี่ยเขายังเชื่อว่ามันอาจจะมีการหลั่งสารบางอย่าง
มัน
พอมันมาไอห้องห้องที่มันโดน
สมองเละอ่ะพูดง่ายๆ
สมองเนี้ยเนี่ยมันก็มีการหลั่งไอเหมือน
สัญญาณสัญญาณอะไรเพี้ยนหมดเลย
สัญญาณเนี่ยเนาะ เออถ้ามีการหลั่งสารผ่านทางระบบ อ่าซิมพาเทติก
ติก
ครับ
ถูกไหม
เดี๋ยวเราไม่เอาทำไม
ถูกหรือเปล่า
เอาไหม
พารา
ก็คือ
ซิมนะ
ก็คือก็คือมันมีสิ่งที่เราเรียกว่า flight or fight อ่ะเคยเคยได้ยินป่ะ
อืม อ่ะ
ไฟ
flight or fight เออ
อี
อ่ะ fight or flight
ก็คือคล้ายๆมันมีกลไกของร่างกายที่แบบเฮ้ยไม่ไหวแล้วมันจะต้อง
เออ
ทำอะไรสักอย่างหรืออะไรประมาณนี้มันคือมีมีการหลั่งพวก
ครับ
สารที่ทำให้หัวใจเต้นเร็วมีสารส่วนไหนก็คืออะดรีอะดรีนาลีนนอร์อะดรีนาลีนอะไรประมาณนี้
แบบร่างกายอยู่ในภาวะวิกฤตสุด
เออใช่มันก็ sensing ว่าเฮ้ยมีปัญหาแล้วเลยอะไรเงี้ยมัน
เหมือนเปิด แอร์ แบบในหนัง ซุปเปอร์ฮีโร่นะ
ทีนี้แล้วแล้วยังไงต่อรู้ไหมพอ
เหมือนใน Cells at Work มะ
อืมเจอแบ็คเซล
ก็มีมีอยู่
ดีมาก
อ๋อ
แล้วทีนี้คือยังไงต่อพอหัวใจมันเต้นเร็วขึ้นเลือดมันออกมากขึ้น
อ๋อมันก็ยิ่งสูงพืดพืดพืด
คือร่างกายกำลังจะแบบเอ้ยตื่นตัวหน่อยเกิดเหตุผิดปกติแล้วกลายเป็นว่าก็คือปั๊มน้ำหนักกว่าเดิม
สมองกูไม่ไหวแล้ว
โอ้
อย่างนี้มันก็เป็นอาการคนละแบบกับสโตรกเลยถูกป่ะที่เราคุยกันไหมเนาะ
มันเร็วมาก
ใช่ไหม
เรียกว่า
จริงๆเขาเรียกว่า stroke เหมือนกันนะเออเป็น
ก็เป็นสโตรก
เป็นอาการ
stroke จริงๆเลย
เพราะว่าเพราะว่าหลอดเลือดแตก
เรื่องหลอดเลือดสมองเหมือนกัน
ใช่
แต่สโตรกอันนั้นมันคือตัน
ลงมาปิดตัน
ไม่ stroke สองแบบไง
อ๋อแตกกับตัน
แตกแตก
แต่ที่เราเจอบ่อยๆที่ยังพอกู้ชีพอะไรได้จะเป็นตันอะไรอย่างนี้
หรืออาจจะแตกแต่ว่าแตกน้อย
ถือว่าแตกแตกแบบฝอยๆนิดๆอะไรเงี้ย
แต่ไม่ฟู่
อ๋อเพราะมันไม่ใช่มันไม่ใช่กระบอกอะไรนะ
ๆใช่
เออเออมันแผลถลอกหรือแบบรั่วอะไรแต่อันนี้คือมันเหมือนแบบ
ใช่ใช่ ส่วนใหญ่กระป๋อนี่มันคือมันต้องใหญ่เนาะแล้วมัน
อันนี้คือท่อแตก
ท่อแตกอะไปใหญ่ๆอะไรเงี้ย
มันฉีกบึ้มออกมาเลย
เข้าใจละเหมือนที่หัวหูเนี่ยพ่อเราข้อแตกอืม
แล้วทีนี้ ทีนี้พอหัวใจมันต้องทำงานมากขึ้นมันก็อาจจะทำให้หัวใจล้มเหลวหรืออะไรเงี้ยได้
ซึ่งมันกลายเป็นว่าพอมันเป็นกระเปาะมันแตกระเบิดออกมามันก็คือกลายเป็นว่ากว่ามันจะถึงจุดที่หมดสติล้มลงไปเนี่ยก็คือมันไป
อาจจะวางหมดแล้วแหละพูดง่าย
แล้วกว่าคนจะพบอีก
ทั้งทั้งหมดเนี้ยใช้เวลาระยะเวลาประมาณเท่าไหร่
ๆวันนี้เราว่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงอ่ะ
โอ้โห
คิดคิดไม่เหมือนกันไหม
จาก
ก็น่าจะประมาณนั้น
อาจจะเผื่อไม่สิบนาทีแล้วมันประมาณนึงมาก
เออ
อันนี้หมายความว่าจากคนดีๆที่สติสัมปชัญญะร้อยเปอร์เซ็นต์
ใช่
ใช่ ซัดก็คล้ายๆจะเป็น sudden death
ก็เคยมีก็เคยมีรุ่นน้องนะเออเตะบอลแล้วอยู่ดีๆก็ล้มแปกไป
เออ
ก็คือเลือดออกเต็มหัวเลย
อืม
เออ
แล้วเราก็ไม่รู้ trigger event ที่ชัดเจนด้วยวันหนึ่งก็อาจจะแตกขึ้นมาดื้อๆ
ใช่
ระเบิดเวลาชัด
มันมันระเบิดเวลาจริง
โห
คือไม่มี indicator ไม่มีวิธีหลีกเลี่ยงไม่มีอะไร
ๆคือคือนอกจากว่าจะเจอ
อ่านอกจาก
โดยบังเอิญ
เออ
เช่นเออเว้ยหัวกระแทก
ไป เอ็ม อาร์ ไอ
ไป เอ็ม ไอ
เจอกับปอขึ้นมา
เจอขึ้นมาอ่าโอเครีบรีบไปคลิปเลย
เออหรือเป็นแนวแนวว่าอาจจะมีอาการปวดหัวทางสมองแล้วหมอแบบเออไม่รู้เลยจับ เอ็ม อาร์ ไอ แล้วดันเจออะไรอย่างเงี้ย
อ่าส่วนส่วนมากคือที่ที่จะเจอไอ้พวกนี้แล้วก็โดยโดยที่มันยังไม่แตกเนี่ยก็มักจะเป็นโดยบังเอิญ
ๆใช่ใช่
เพราะมันไม่มีอาการ
หรือ
อาจจะแบบ
หรือมันมีแบบกระเป๋าไปดันเซ็นเซอร์อะไรบางอย่างทำงานจนแบบต้องไปเช็คอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ปวดหัว ไม่มี
ไม่
ไม่มีเหรอ
น้อยมากเลยนะที่จะเป็น
แล้วมีฟลุกแนวแนวแบบมีเนื้องอกในสมองแล้วแบบพอ เอ็ม อาร์ ไอ อ้าวเจอกระป๋อด้วยเดี๋ยวแถมให้แล้วกัน
อันนั้นซวยคูณสองป่าวะ
แต่ก็โทษที่แกได้ได้ผ่านไม่
ไม่ว่าหนัก
มันเป็นโชคดีตั้งแต่เรื่องงอกสมองนะ
แต่ว่าถ้าอย่างนั้นมันเป็นจุดที่ผ่าตัดได้ยากด้วยปะ
ปกติถ้าเป็นพวกเนี้ยก็ไม่ผ่าตัดแต่เป็นการ
สด
ใช้เอ่อใช้ สวนไปทางเส้นเลือดอ่ะแล้วก็
แล้วก็ไปฉีดไปฉีดสารที่ทำให้
ใช้ คลิป เออหรือไม่ฉีดก็ได้
ให้ไอ้ตรงที่มันเป็นกระเปาะแข็ง
ใช้คอยก็ได้คอยก็คือใช้ใช้มาทางมาทาง
มาทางเส้นมาทางเส้นเลือด
ทางเส้น
วิ่งตามเส้นไป
ไม่ได้มาทางผ่ากะโหลกเข้าใจว่าเมื่อก่อนก็คงผ่าแต่เขารู้สึกว่ามันจะแบบเวอร์ไปสำหรับวันนี้อะไรเงี้ย
มาทางไหน
เดี๋ยวนะไม่
เขาก็เลยทำเป็นแบบนั้น
มันยังไงนะคือมีสายใส่เข้าไปแล้วก็คลิปมา
ไปตามเส้นเลือด
สายไปทางหลอดเลือดแดงขึ้นใหม่
เข้าทางนักแร้
ใช่
อ่ะพอถึงจุดนั้นยังไงต่อ
ถึงจุดนั้นก็ปล่อย ขดลวด
ให้ไปตรึงช่วยตรึง
ขดลวดให้ให้เป็นไปเสริมอะไปเสริมให้ขดลวดมัน
อ่า
ไปมาเสริมจากข้างในอะ
อ่า
เสริม
เบิร์ดมาพอเบิร์ดเอาเหล็กเส้นไปเสริมโครงสร้าง
เอาประมาณนั้น
ช่วยแบบ
หรือบางหรือบางบางทีเขาอันนี้แล้วแต่เข้าใจว่าแล้วแต่แล้วแต่ลักษณะนะครับก็บางทีก็เอาไปปล่อยกาวอืม
ครับ ก็คือสมมติเป็น
ก็ไปฉีดไปฉีดกาวใส่ให้อนุริซึมมันตัน
กาว อืม
อ๋อ
แต่ว่าขึ้นอยู่กับลักษณะนะ
คือแบบว่าสมมติ สมมติ ยกตัวอย่างเป็นเส้นเลือดมาแล้วมีกระเปาะงอกออกไปก็ทากาวปิดปากไปเลยอย่างนี้
ใช่ใช่
อุด
อ่ามันจะได้
ไม่อัด
อ่า
คืออุดอุดนี่มันเต็ม
อุดไปเลย
ใช่
มันจะได้ไม่ต้องมีไหลเข้าไปอัดตรงนั้นเรื่อยๆให้มันบายพาสตรงไปเลย
ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่แต่แต่แบบไม่ใช่ว่าฉีดมั่วนะ
อ่ะ
พอฉีดมั่วตรงอื่นก็ขาดเลือดนะเว้ย
เออใช่ใช่
เออเขาจะต้องมีวิธีของเขา
ต้องใช้ช่างฝีมือดี
ใช่
งั้นแสดงว่าก็อาจจะมีเคสฟลุกๆเช่นเกิดอุบัติเหตุแล้วก็กระทบกระเทือนทางสมองหมออ่ะ เอ็ม อาร์ ไอ ดูสมองหน่อยเผื่อเป็นอะไรแล้วดันเจอก็อะไรมีด้วย
ก็นี่ไงที่เจอ
ก็
ที่บอกว่าได้ยินเสียงวูดวูด
ก่อน ที่ที่บอกว่าได้เสียงวืดๆเนี่ยก็เลยก็เลยได้เจอก่อนอะไรเงี้ยพวกนี้ก็คือโชคดี
อ่ะคำถามครับเมื่อกี้สมมติว่าไปจนถึงน็อกเนี่ยสภาพตอนนี้คือยังไม่ตายใช่ไหมเรียกว่าตายได้ยัง
ก็ยัง
ก็อยาก
ก็ยัง
เรียกว่ายังไม่ตายก็คือระบบกลไกร่างกายยังยังทำงานได้อยู่
แต่มันเออแต่มันค่อยๆ
แต่สมองมันปลิ้นแล้วนะ
drop drop แล้วไง
ถ้าสมมติว่า
แต่ว่าถ้าสมองยังปลิ้นเนี่ยคือกว่าที่กว่าที่มันจะแบบว่าร่างกายมันจะไป
เป็นไง
ไปไปเลยถ้าแบบไม่ไม่มีไม่มีไม่มีใครช่วยหรืออะไรเงี้ยนะ
อ่า
ก็ก็ก็หลักชั่วโมงอยู่
ไม่แต่ว่าซึ่งถ้าอาการเป็นอย่างที่พูดมาคนล้มไปอ่ะแล้ว เราก็ต้องวัดสัญญาณชีพไม่มีชีพจรเราก็ต้องปั๊มหัวใจอย่างแรกถูกปะ
ทีนี้เราว่าใน
เออ
ใน
คือสถานการณ์นั้นเราจะคิดว่าแบบหัวใจวายมากกว่าถูกไหมเพราะอาการน่าจะคล้ายกันเลยคือแบบวูบไปอย่างนี้
ต้องเป็นอย่างนั้น ว่ามันพูดยากเหมือนกันเนาะจริง
ถ้าสมมติถ้าสมมติหัวเอ้ยสมองปลิ้นออกมาแล้วเนี่ยอย่างเขาถือว่าสมองตายไหม
ๆไม่
ยัง
ยังไม่ตายเพราะว่าบางที
ยังมี
มันมีเกณฑ์
ถ้าเกิด
สมองอยู่
ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในเวลาที่มันพอเหมาะแล้วเราสามารถที่จะเปิดรูระบายทำให้มันไม่ปิ้นได้มันก็จะกลับมาเหมือนเดิมมอง
เอามันเป็นเต้าหู้ยัดๆกลับเข้า
ใช่ยัดกลับไปถูก
มันมันปิ้นๆหน่อยก็เคยรีบรีบรีบเดนเลือดออกแล้วก็จัด
ใช่
ดันกลับเข้าไปแล้วเดี๋ยวมันอยู่ในน้ำ
ก็สมองยังไม่ตายแต่ก็มีความเสียหายไหมมีความเสียหายแน่นอน
แต่ก็อย่างที่บอกอะเนื้อพวกเส้นประสาทมันก็ไม่สามารถทนภาวะที่
ก็จะได้ก็จะได้มาแค่ไหนก็จะได้ salvage กันมาได้แค่ไหนแค่
นั่นนั่นแสดงว่ามีโอกาสรอดมีโอกาสฟื้นได้ ใช่ไหม
ถ้าถ้าถ้าเจอเร็ว
ถ้าเจอเร็วเลือดออกเร็วแล้วสมองไม่เสียหายมาก
และ
ถ้าแก้ได้เร็วก็
ซึ่งก็ต้องปาฏิหาริย์มากเลยนะ
ใช่
ในในหลักชั่วโมงด้วย
ใช่
ก็คือล้มที่โรงพยาบาล
ใช่
อ่ะถ้าล้มที่โรงพยาบาลนะรอดแต่ถ้าแบบล้มไกลๆล้มต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ย
แต่แต่แต่ แต่จริงๆมันก็มีข่าวนะเว้ยว่าล้มในห้องพักแพทย์แล้วก็ตาย
อ่ะ โอ้โห
เพราะแพทย์ก็วิ่งไปว่าแพทย์
แพทย์
ไม่คือ
ก็ไม่ไม่ลง
ไม่ใช่
เพราะมันยังไม่รู้
ไม่ใช่
เพราะว่ากว่าจะสืบเจอ
ล้มที่โรงพยาบาล
คือกว่าจะเจอคือกว่าจะเจอคือโทรเข้ามาโทรเข้ามาแล้วก็แบบไม่ติดพอมาเปิดอีกทีก็เป็นศพไปแล้วอะไรเงี้ย
ไม่มีคนช่วย
ข่าวอยู่บ่อยๆเนาะ
เออ
อ๋อเพราะอยู่คนเดียว
แพทย์เนี่ย
อืม
เพราะอยู่คนเดียวนั่งนั่งกรอก report อยู่แล้วก็ปุกลงไปอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่
หรืออาจจะมีแค่แรงแบบกดคว้ากดอะไรสักอย่างออกไป
แต่จริงๆพวกนี้มันพูดยากมากเลยนะเว้ยเพราะเราไม่รู้ว่าจริงๆตอนนั้นมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ใช่ใช่ก็
เราก็เหมือนกับทุกเคสที่เราพูดกันอย่างเงี้ยมันก็คือไป
เรียนไปแล้ว
ไปไปรอดูทีหลังที่มันเกิดขึ้น
ใช่ใช่เพราะว่าอย่างที่ถามคือสมมติถ้าอาการไอเราเรานั่งคุยกันอยู่เนี่ยผมน็อกลมไปปุ๊บคนก็ที่หัวใจวายก็ต้อง ซี พี อาร์ ก่อนถูกปะ
อ่า
ใช่
ซึ่งมันรั่วอยู่ ซี พี อาร์ ปุ๊บ
ก็อีโพะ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 
ก็ปั๊มเลือดและออกไปถูกปะ
ก็
ไม่มันมันคงไม่แรงขนาดนั้นมั้ง
ไม่รู้ไงอันนี้ไงแต่ว่ามันก็กลายเป็นว่า
ไม่รู้ คิดว่าแรงไหม
แต่ถ้า
คิดว่าแรงไหม
อ๋อไม่อ่ะ
หลัก ซี พี อาร์ ไม่น่าจะไปถึง
ไม่ไม่ไม่ถึงขนาดนั้นเพราะว่าแต่ว่า
แต่มันแต่กลายเป็นว่าเคส
แบบว่าไปบูตระบบให้มันฟื้นอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่ายังไงก็ตามในเมื่อหัวใจหยุดเต้นก็ต้องเอาหัวใจก่อนเพราะว่าถ้าหัวใจไม่เต้นก็คืออย่างอื่น
อ่า
มัน
ไปหมด
อ๋อ
อ่าอ่า
ออร์แกนอย่างอื่นก็ไป
เออ
อ่า
แต่ส่วนมากคือถ้าสมมติว่าเอาจริงๆเลยคือถ้าสาเหตุเกิดจากสมองนะปั๊มไงก็ไม่ขึ้น
ใช่ไหมมันจะปั๊มไม่ขึ้นเพราะว่ามันสมองมันเน่าอ่ะมันไม่ได้มันรีบูทไม่ได้
อืม
ถ้าบอกไม่หยุดทำงานอ่ะอันนี้
หยุดทำงาน
เออ
อ๋องั้นก็คือทางที่ดีที่สุดคือจับ ซี พี อาร์ ปั๊มไปเรื่อยๆแล้วก็เรียกรถพยาบาลประกบขึ้นไปแล้วก็ปั๊มไปเรื่อยจนถึงห้องผ่า
นี่ยังนึกไม่ออกเลยว่าทางทางที่ดีที่สุดคืออะไร
เอออารมณ์เหมือนตอนนี้ โอ เอส พังใช่ป่ะเราเติมไฟเข้าไปเสียบปลั๊กไงก็ไม่ติด
เออ
อัพแพชก็ไม่ทัน
ใช่ ก็ต้องรีบไปห้องหมอให้เร็วที่สุดเออ
ไม่รู้
ก็นั่นน่ะดิ
อืมใช้ความรู้สึกว่าไม่รู้ทำไงเหมือนกัน
ยากคือคือเป็นเคสที่ที่ยากของ
ยาก
ไม่รู้อันนี้ก็
หมอเลยที่ที่จะกู้ชีพ
ยากมากก็ต้องแข่งกับเวลา
อันนี้ก็ต้องถามก็ต้องถาม สันประสาทว่ายังไง
อืม
ซึ่ง อี อาร์ ก็ทำอะไรไม่ได้ว่าเคสอีกนี่แหละ
มันไปปัญหาคือไม่ตามไม่ไปไม่ถึง
มันมันไปไม่ถึงเพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าคิดว่าปั๊มยังไงก็ไม่ขึ้นแล้วคิดว่าจะเอาไปผ่ายังไงไม่ทราบ
แล้วแล้วประเด็นที่
อ่ะ
เออว่ะ
สำคัญเลยก่อนหน้าพวกคนที่เป็นอย่างเงี้ยมันมักจะไม่มีประวัติมาก่อนเพราะฉะนั้นก็จะไม่ค่อยนึกถึง
ไอ้นี่
ที่เคยปัวมาก่อน
เออเออ เออเออ
กว่าจะเข็นไม่เข้า
อี อาร์
เข้า
เครื่องสแกน
เครื่องสแกนเนี่ยมันก็ไม่ไม่รู้
แต่เขาก็จะไม่ปล่อยไปเครื่องสแกนจนกว่าจะปั๊มขึ้น
ถูก
ถูกต้อง
อ๋อ
มันก็เลยตายที่ อี อาร์ เพราะว่าปั๊มยังไงก็ไม่ขึ้น
ถูก
เออผมเข้าใจเลยว่าขนาดแรกเราต้องเอาสัญญาณชีพกลับมาก่อนถึงจะทำอะไรต่อได้แต่การเป็นว่าพอปั๊มไม่ขึ้นอ่ะมันก็ไปสแกนไปตรวจสอบอะไรต่อไม่ได้
ใช่ มันก็ไม่ไปไปผัด
ถูกต้องเพราะว่าถ้าอาการไม่คงที่เนี่ยคือรังสีก็ไม่รับก็ไม่รับทำเพราะว่า
ใช่ไหม
เอาไปแล้วจะทำยังไงต่อนะไปปั๊มบนเตียงบนบนเตียงซีทีเหรอ
ไม่ไม่แล้วก็จริงๆมันก็เป็นสัดส่วนที่น้อยนะเมื่อเทียบกับสาเหตุอื่นๆ
ใช่ไหมก็ไม่ได้
อ่ะ
อะไรเงี้ย
ที่หมดสติไปวิธีอื่นไปอะไร
ใช่ ใช่
หมดสตินี่มันเยอะแยะไปหมดเลย
ใช่
มันมีสถิติในเชิงระบาดไหมคะ
ตอนนี้กำลังจะถามเลยแบบว่า
เปิดเป็นเอาการระบาดเนี่ยตอบคำถาม
ไปเนี่ย เกี่ยวอ่ะ
ก็
ที่ผู้เสียชีวิตด้วยกันนี้
ก็เป็นระบาดอะ
หมายถึงว่าจำนวนของคนที่
มันมี incident มันเยอะไหม
เอ๊ะมันต้องหาหมอฉุกเฉินดิ
จะไปรู้ได้ไงวะ
อะไรว่าเป็นนักประ
เกียร์ออนกันแล้วนะ
ต้องหาหาปริมาณคนที่มาด้วย cardiac arrest แล้วก็เป็น neurogenic cause
ส่วนใหญ่ไม่ค่อยจะเจอแบบเนี้ยถ้าถ้าเป็น neurogenic cause เนี่ยส่วนมากจะจะเป็นจะเป็น trauma ก็คือคือสาเหตุจากการบาดเจ็บ
อุบัติเหตุ
อ่ะ
อืม ไอประเภทที่แบบว่าเป็นเป็นสาเหตุจากสมองแล้วปั๊มไม่ขึ้นเลยเนี่ยที่ที่มาจากอุบัติเหตุที่เจอบ่อยๆคือ เอ่อมอเตอร์ไซค์ชนกับมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
ไปฟาด
ก็จะเป็นหัวไปฟาดหรือไม่งั้นก็คือ อาจจะมี เอ่อคือร่างกายแทบจะไม่มีบาดแผลภายนอกเลยอะ
บลัน
แต่ว่า เอ่อพวกพวกอย่างอื่นทางทางระบบร่างกายอื่นๆเนี่ยคือคือ negative หมด
เป็นเยลลี่
อ่าฮะ
เออแต่ปั๊มยังไงก็ปั๊มไม่ขึ้น
อ๋อ
มารู้จากนิติเวชทีหลังว่าคือการสมองขาด
อืม
อ๋อ
อืม
หัวสะบัดอย่างแรง
ไม่บอไง
วิบแลชปึ้งแล้วก็คอหลุด
อืม
ประมาณนั้น
คอหลุดออกมาเลยเหรอ
ทั้งที่แบบว่าข้างล่างนี่คือดีเลยนะ คือสามารถบริจาคได้
อ๋อแบบนี้คือบริจาคได้
อืม
แบบ
ก็คือตัดหัวแล้วก็เอาไปชำแหละ
ไม่ใช่สิ <laughs> นั่นคือยกอวัยวะออกไป
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่สันหลังมันขาด
เออหาคำตอบให้เร็ว
อ่าอ่าแต่
เนี่ยมันก็อยู่ใน Journal of Emergency Medicine ทั้งนั้นแหละ
นะฮะแต่ก็
ปริมาณมันน้อยมากจนแบบว่า
แต่คือที่น่ากลัวคือมันไม่มี indicator ไม่มีอะไรเลยก็คือถามบอกล้วนๆเป็นแบบ เป็นสิ่งที่พระเจ้ายัดใส่มาบางคนแบบ
อืม
ลอตเตอรี่ด้านซวย
แล้วก็คือคือถ้าจะเจอก็คือเป็น accidental เจอ
เออ
เช่นแบบว่าโอ๊ะ ปวดหัวจังเลยเป็นไมเกรนมาประมาณ สองสาม ปีแล้วแต่ว่าอันนี้คือคืออีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวอะไรกับกับอาการปวดหัวไมเกรนอะไรเลยนะหมายถึงว่าประมาณนี้แต่ก็บอกว่า
เราหมอก็แบบ
เอาจับซีสักที
เอองั้นเดี๋ยวอ่ะเอาไปเอ็มอาร์
ลองเอ็ม อาร์ไอแล้วกัน
ไอซะ
เออแล้วดันเจอแบบฟุก
เจอแบบฟลุก
ใช่ ส่วนใหญ่จะเป็น
ๆหรือเกิดอุบัติเหตุหรืออย่างที่ต้อง เอ็ม อาร์ ไอ สมองแล้วดันแบบอ้าวมีตรงนี้นี่หว่าอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ๆคือถ้าสมมุติว่า ซี ที ถ้าถ้าจะทำ ซี ที ที่เป็น เอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ทำปกติเนี่ยถ้าจะเห็นก็ต้องฉีดสี
อืมอืม
อ่า
ซึ่งไม่มีใครสั่งฉีดสี
แล้วก็คือใช่คือคือคิดว่าปกติแล้วเนี่ยคือถ้าแบบมันไม่มีไม่มีอะไรเอ่อที่ที่จำเป็นจะต้องฉีดสีคือฉีดสีความเสี่ยงมันก็เพิ่มขึ้นอีกใช่ไหม
เออมันไม่มีใครฉีด
เออแล้วแล้วอยู่ดีๆใครจะไป
ใช้ฉีดสีสมองอ่ะไม่มีหรอก
ตรวจร่างกายอะไรมา
อ่ะได้ได้คำตอบแล้วสองจุดเท่าไหร่สองจุดสามเปอร์เซ็นที่เป็น ที่ อาร์ เอส แล้วมีปัญหาเรื่อง
เฮ้ยเยอะนะ
neuro
เยอะนะ
สองเปอร์เซ็นต์ของคนที่
ไม่อันนี้อันนี้อันนี้คือ neuro เฉยๆนะไม่ได้ไม่ได้หมายความว่าเป็น
ใช่ neuro นี่คือ
อ๋อโอเคโอเค
neuro นี่หมายถึงว่า
อ่ะปั๊มไม่ขึ้นไม่ได้เกิดจาก
ที่เอาขาดอะไรของไหลเนี่ยมาผสมอีกอะไรเงี้ย
ที่เกี่ยวกับสมองเท่านั้น
อ่า
เอ่อบาดเจ็บสมองหรือว่าแบบมีการขาดหรือว่าแบบมีเอ่อไขสันหลังขาดอะไรพวกเนี้ย
ซึ่ง
เกี่ยวกับเกี่ยวกับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดจะเป็นไอ
aneurysm จริงๆน่าจะน้อยไปกว่านั้นอีก
แตกเนี่ยคงน่าจะไม่ถึงหนึ่งเปอร์เซ็นต์
แต่อาการมันจะค่อนค่อนข้างมาแนวเดียวกันคือถ้าเป็นทางสมองคือจะปั๊มไม่ค่อยขึ้นใช่ไหมคือเหมือนสมองมันหยุดสั่งการไปเลย
คือถ้าแบบแรงแล้วอ่ะ
อืม
ก็มักจะแบบไม่ไม่ขึ้นยังไงก็ไม่ไหว
แล้วแล้ว stroke อย่างนี้มันปั๊มมันยังพังพอปั๊มขึ้นใช่ไหม
เอ่อคือถ้า ถ้ามันไม่ใหญ่มากอ่ะ
อ๋อ มันจะยังรู้สึกได้ว่าแบบ เพาส์กลับมา
ได้เคยปั๊มขึ้นไหมครับ
อะ
ปั๊มขึ้นไหมครับ
แบบพวกไหนอ่ะ
สโตรก
เนี่ยสโตรกนี่
คือไม่ยังไม่เคยเจออ๋อเออ ถ้าถ้าแบบว่าแตกแตกแบบเต็มหัวแบบเยอะมากๆแล้วแบบถึงขั้น arrest มาคือแบบมันไม่หายใจแล้วก็มักจะไม่ขึ้น
โอเค ข่าว
ก็มักจะไม่ขึ้น
พีพี
ไม่ขึ้นเหมือนกัน